นักเทคนิคการแพทย์คือใคร และคณะเทคนิคการแพทย์เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง สวัสดีค่ะพี่อันนะคะ ในช่วงนี้เนาะน้องๆม.6 หลายๆ คนน่าจะกำลังหาที่เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยกันอยู่พี่อันก็เลยอยากจะมาแนะนำคณะเทคนิคการแพทย์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคณะเลยที่น่าสนใจมากๆในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยในคณะเทคนิคการแพทย์นะคะน้องๆก็จะได้เรียน 4 ปี ในเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพ แต่ว่าเราจะไม่ได้เรียนลงลึกหนักเท่าหมอ ซึ่งหลักๆที่น้องๆจะได้เรียนใน 4 ปีเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของโลหิตวิทยา ธนาคารเลือด ในเรื่องของพยาธิแบคทีเรีย ไวรัส เคมีคลินิก แล้วก็ในเรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะ ซึ่งในทุกๆรายวิชานะคะ ตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4 เนี่ย เราก็จะได้เรียนทั้ง part lecture แล้วก็ part lab สลับสลับกันไปน้องๆจะไม่มีเบื่อแน่นอนเลย ซึ่งใน part lecture นะคะก็จะเป็น part ของทฤษฎีที่อาจารย์เขาจะมาบรรยายให้เราได้รู้ในเบื้องต้นก่อนว่าในเรื่องที่เรากำลังจะเรียนอะจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนำไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ ต่อมาก็จะเป็น part lab ค่ะที่น้องๆจะได้ลงมือปฏิบัติงานจริง ได้ทดลองจริง ๆ ในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ซึ่งอันนี้น่าสนุกมากๆ เพราะว่ามันจะเหมือนกับการที่เราได้ปฏิบัติงานจริง ๆ ในโรงพยาบาลเลย หากน้องๆคนไหนเนี่ยรู้ตัวเองแล้วว่าเราอ่ะชอบในเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ชอบการทดลอง ชอบการทำงานในห้องปฏิบัติการต่างๆนะคะ ตอนนี้มหาวิทยาลัย Nation ค่ะ มีทุนก้าวแรกสำหรับน้องๆที่อยากเป็นนักเทคนิคการแพทย์ค่ะ ซึ่งในทุนนี้นะคะ เราจะมีทุนสนับสนุนให้น้องๆกว่า 44,500 บาท พร้อมกับทุนหอพักฟรี แต่ว่าทุนของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ทางมหาวิทยาลัยจะสงวนสิทธิ์ให้สำหรับผู้ที่สมัครก่อนตามลำดับค่ะ สมัครหรือว่าจองโควต้าไว้ก่อนนะคะ แอดไลน์ไปที่ @nation_admission ค่ะ จะมีพี่ๆคอยตอบคำถามให้ และยังไงมาพบกันที่มหาวิทยาลัย Nation นะคะ เจอกันค่ะ